สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่นะคะ แล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ วาดรูปง่ายๆนะคะ สไตล์พี่อุ๊นะคะ น้องหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะติดตามพี่อุ๊อยู่แล้วนะคะ ในการวาดรูปการ์ตูนนะคะ บนเตา pancake นะคะ ทุกครั้งก่อนที่จะวาดนะคะ พี่อุ๊ก็จะมี อุปกรณ์ต่างๆ ที่พี่อุ๊จะต้องเตรียมนะคะ ก่อนที่จะไปวาดกันเนี่ย ซึ่งวันนี้นะคะ พี่อุ๊จะขออธิบายก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์เนี่ยที่เราต้องใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เผื่อน้องๆนะคะ อาจจะอยากไปทำตามพี่อุ๊นะคะ ก็สามารถจะได้ไปเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ เพื่อที่จะได้ไปวาดได้นะคะ เพราะการวาดรูปอะค่ะ มันทำให้เราได้ฝึกสมาธินะคะ ฝึกกล้ามเนื้อการใช้มือนะคะ แล้วก็ได้ใช้จินตนาการนะคะ แล้วก็ทำให้น้องๆนะคะ ได้ใช้เวลาว่างอย่างเป็นประโยชน์นะคะ นอกจากการที่จะมีกิจกรรมทางคอมพิวเตอร์ หรือว่าอยู่หน้าจอมือถืออย่างเดียวนะคะ พี่อูก็สนับสนุนเป็นอย่างยิ่งให้น้องๆนะคะ ทำกิจกรรมทางด้านศิลปะนะคะ เพราะว่า pancake ของเรานะคะ ทำเสร็จแล้วสามารถรับประทานได้ด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่าพี่อูมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ที่ต้องเตรียมนะคะ ก่อนที่จะวาดรูปกันนะคะ ก็แน่นอนค่ะ หนึ่งคือต้องมีเตาสำหรับใช้วาด pancake นะคะ จริงๆแล้วมันมีเตาที่แบบเป็นเตา pancake โดยเฉพาะนะคะ แต่ว่าตัวพี่อูเนี่ยใช้เตาสำหรับการทำเครปอะค่ะ มาใช้วาด pancake เพราะว่ามันค่อนข้างจะใหญ่ดีนะคะ วาดได้สะดวกนะคะ และก็พี่อูจะต้องมีแบบนะคะ เวลาที่เราจะวาดตัวการ์ตูนตัวไหนหรือวาดอะไรก็ตามเนี่ย พี่อูก็จะปริ้นแบบออกมานะคะ ว่าเราอยากวาดอะไรนะคะ โดยเทคนิคของพี่อูนะคะ เวลาปริ้นเนี่ยเราจะต้องปริ้นสลับด้าน สลับซ้ายเป็นขวานะคะ เพราะว่าเวลาที่เราวาดเสร็จแล้วเรากลับ pancake ขึ้นมาค่ะ มันจะได้ไม่กลับด้าน ไม่อย่างนั้นแล้วมันจะกลับด้านนะคะ เพราะเวลาเราวาดเนี่ยเราจะวาดวาดกลับด้านว่าว่างั้นเองนะคะ ถ้าเกิดอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคส่วนตัวของพี่อูนะคะ เพื่อที่เวลาทำ pancake ออกมาแล้วภาพมันจะเหมือนจริงมากที่สุดนะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยแน่นอนนะคะ ก็คือแป้งนะคะ แป้ง pancake ของเรานั่นเองนะคะ ก็อันนี้คือแป้ง pancake นะคะ ที่ผสมนมแล้วก็ผสมไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นก็คือ pancake ของเรานะคะ เวลาวาดเสร็จแล้วนะคะ สามารถนำไปรับประทานได้นะคะ ปลอดภัยด้วยนะคะ ส่วนที่เห็นนะคะว่ามีเป็นสีต่างๆเนี่ยหลากหลายนี่นะคะ ก็คือว่าเราใช้สีผสมอาหารนะคะ สีผสมอาหารก็คือใช้แบบเกรดดีไปเลยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้รับประทานได้อย่างสบายใจนะคะ อยากได้สีอ่อนสีเข้มยังไงนะคะ ก็ผสมตามใจชอบได้เลยนะคะ และก็อันนี้ค่ะต้องมีนะคะ ไม้พายนะคะ ไม้พายที่ใช้สำหรับการแซะนะคะ แล้วก็กลับด้านเวลาที่เราวาด pancake นะคะ ซึ่งพี่อู๋ถนัดใช้ไม้พายแบบนี้นะคะ หลายๆคนจะใช้ไม้พายซิลิโคนก็ได้แล้วแต่นะคะ และก็ สิ่งที่พี่อู๋อยากจะแนะนำเพิ่มก็คือตัวนี้นะคะ คือโดยส่วนตัวพี่อุ๊เองเนี่ยเวลาวาดเนี่ยพี่อุ๊จะใส่เสื้อแขนยาวนะคะ เพราะว่า เตา pancake เนี่ยเวลาวาดไปนานๆมันจะมีความร้อนใช่ไหมคะ ดังนั้นคือถ้าน้องๆอ่ะจะไปวาดตามพี่อูนะคะ แนะนำให้ใส่เสื้อแขนยาวหรือไม่ก็ใช้อันนี้ก็ได้นะคะ ใช้ปลอกแขน เดี๋ยวนี้เห็นเขามีขายกันเยอะแยะเลยนะคะ ปลอกแขนที่ใส่แล้วก็แบบยาวมาประมาณขนาดนี้นะคะ เพื่อที่จะใช้ป้องกันความร้อนเวลาที่น้องๆวาดนะคะ เผื่อถ้าเกิดน้องๆเผลอนะคะ ที่จะมือเนี่ยไปจุ่มอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็จะได้ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายนะคะ และก็อย่างที่เห็นนะคะว่าขวดของเรานะคะ มันจะมีหลายไซส์มากเห็นไหมคะ มีหลายไซส์มากนะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าเวลาที่เราวาดเนี่ยบริเวณตรงนั้นเนี่ยเราต้องการใช้หัวของอ่าเหมือนขวดเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนปากกาเวลาที่เราวาดนะคะ ต้องการจะใช้ขนาดไหนนะคะ เวลาที่เราจะเข้าไปตรงบริเวณภาพตรงนั้นนะคะ ซึ่งนี่แหละค่ะก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ที่พี่อูเตรียมสำหรับที่จะใช้วาดการ์ตูนบนเตา pancake นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะพี่อูมีจำหน่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบขี้เกียจจะต้องไปหาซื้อเองและอยากวาดนะคะ ก็ทักสอบถามสั่งซื้อกับพี่อูได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าอยากเรียนนะคะ คอร์สวาดรูปนะคะ บนเตา pancake อย่างง่ายนะคะ ก็ ทักมาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันนะคะ พี่อูก็เปิดคอร์สสอนด้วยนะคะ สามารถส่งอุปกรณ์ไปแล้วก็เรียนทางออนไลน์ได้เลยนะคะ ทักสอบถามได้เดี๋ยวพี่อูนะคะ ก็จะใส่ รายละเอียดติดต่อไว้ตอนท้ายคลิปนะคะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าพี่อูจะวาดตัวการ์ตูนอะไรให้น้องๆดูค่ะ ไปดูด้วยกันค่ะ ไปวาดพร้อมๆกัน ไปเลย แตนแตนแตนวันนี้นะคะมาดูนะคะพี่อุนะคะ วาดรูปให้น้องๆดูเหมือนเดิมนะคะ เดาออกไหมคะว่าพี่อุนะคะจะวาดรูปตัวการ์ตูนตัวไหนให้น้องๆดู น้องๆก็บอกว่าเห็นแต่ลูกตาจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าวาดอะไรให้ดูนะคะ แต่ดูไปอีกสักแป๊บนึงค่ะ พี่อุนะคะเชื่อว่าน้องๆจะต้องเดาออกแน่เลยนะคะ ตัวการ์ตูนตัวนี้นะคะเป็นหนึ่งตัวการ์ตูนดังใน การ์ตูนเรื่อง batman เช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือตัวละครที่ชื่อว่าโจ๊กเกอร์นั่นเองนะคะ ตัวละครตัวนี้นะคะก็ถือว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลของ batman ใช่ไหมคะ เป็นตัวร้ายนะคะที่ไม่มีพลังพิเศษอะไรนะคะ แต่ว่าสามารถสร้างความเสียหายนะคะ ให้แก่ batman นะคะ ทั้งร่างกายและจิตใจมากที่สุดเลยนะคะ ซึ่งพลังความสามารถของโจ๊กเกอร์นะคะ จริงๆแล้วเป็นคนธรรมดานะคะ ที่เป็นอัจฉริยะนะคะ มีความรู้ทั้งทางด้านศิลปะเคมีนะคะ แล้วก็มีความฉลาดเป็นกรดนะคะ แล้วก็สามารถเอาตัวรอดเก่งมากๆนะคะ มีทักษะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าเนี่ยเป็นเลิศเชียวนะคะ แล้วก็ ไร้ซึ่งความกลัวโดยสิ้นเชิงนะคะ สามารถชักจูงจิตใจคนเก่งนะคะ โจ๊กเกอร์เป็นคนธรรมดานะคะ แต่ว่ามีเขาเรียกว่ามีความสามารถนะคะ ในความเขาเรียกว่าจินตนาการแล้วก็เหมือนแบบเป็นคนที่จิตใจไม่ค่อยปกตินิดนึงนะคะ ดังนั้นก็คือพี่อูก็เลยอยากจะบอกน้องๆว่า บางครั้งถ้าเราเจอคนที่แบบว่า ไร้ซึ่งความกลัวหรือว่าจิตใจแบบไม่ค่อยดีนะคะ พี่อูว่าเราอย่าไปเข้าใกล้ดีกว่านะคะ เราใช้ชีวิตอย่างแบบดีงามแล้วก็ทำสิ่งดีๆดีกว่า เพราะโจ๊กเกอร์เนี่ยเหมือนเป็นคนที่เห็นทุกอย่างเป็นเรื่องตลกสนุกสนานนะคะ แบบโดยที่แบบชอบสร้างความเดือดร้อนปั่นป่วนให้กับ batman แล้วก็เมืองก็อตแฮมนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่โจ๊กเกอร์ไม่ค่อยดีไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีเลยนะคะ ดังนั้นคือเราดูตัวละครตัวการ์ตูนต่างๆเนี่ยเพื่อความสนุกสนานแล้ว แต่สิ่งใดที่ไม่ดีของเขาเนี่ยเราก็อย่าไปเอาตามดีกว่านะคะ นี่นะคะพี่อูก็วาดโจ๊กเกอร์แบบชิบิสไตล์ของพี่อูนะคะ คือถ้าวาดแบบดูเป็น art มากๆเนี่ยมันก็อาจจะวาดยากนะคะ เราวาดง่ายๆแบบสไตล์ของเราก็ได้นะคะ ก็สามารถวาดออกมาได้สวยงาม แล้วก็ดูรู้ว่าเราวาดอะไรเช่นเดียวกัน นี่ก็ระบายสีด้วยแป้ง pancake ผสมสีผสมอาหารเนี่ยจนทั่วแล้ว พี่อูเลือกตัดขอบด้วยสีค่อนข้างจะเป็นแดงสดใสนะคะ เพิ่มความสดใสให้กับภาพมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็รอจนแป้ง pancake สุกดีนะคะ แล้วก็เททับไปด้วยแป้ง pancake ที่ไม่ผสมสีใดๆนะคะ ลงไปอีกหนึ่งชั้นนะคะ ระหว่างนี้บอกเลยนะคะว่า กลิ่นของ pancake เนี่ยหอมมากๆเลยนะคะ ระหว่างที่ทำไปเนี่ย พี่อุ๊ก็หิวไปด้วยเลยนะคะ ตอนนี้ก็รอแป้งสุกนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อแป้งสุกแล้วนะคะ ก็ใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆแซะนะคะ ถ้าใครที่ทำเองที่บ้านนะคะ ก็อาจจะใช้เนยเล็กน้อยนะคะ ทาไปบนเตา pancake ก็ได้ แต่อย่าเยอะมากนะคะ เพราะว่าถ้าเยอะมากบางทีมันก็ไหม้ได้นะคะ แต่โดยส่วนตัวพี่อูเนี่ยไม่ได้ทาเลยเลย เพราะว่าแป้งมันพอดีอยู่แล้ว แล้วก็เราไม่ได้ใช้ไฟแรงมาก ก็จะลดอาการไหม้ได้ อ้าว มากลับกันค่ะ อ้าว เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวการ์ตูนโจ๊กเกอร์ของเราเนี่ยออกมาสวยงามงดงามนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็ไปแบ่งกันรับประทานกับเพื่อนๆของเราค่ะ ไปทานกัน งำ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 ค่ะ เสร็จไปอีกหนึ่งตัวนะคะ Joker นั่นเองนะคะ คู่ปรับตลอดกาลของ batman นะคะ เป็นไงคะ น่ารักไหมคะ พี่อูก็วาดแนวเขาเรียกอะไรนะ ชิบิ ชิบิ ใช่ไหมคะ ที่แบบว่ากิ๊บเก๋เล็กน้อยนะคะ ไม่ดูโหดร้ายเกินไปนะคะ ดูน่ารักน่ารักนะคะ ก็เสร็จแล้วก็เอาไปรับประทานได้นะคะ สนใจนะคะ สั่งซื้ออุปกรณ์นะคะ หรือว่าเรียนวาดนะคะ ภาพนะคะ บนเตา pancake อย่างง่ายนะคะ ก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะ ชอบกดไลค์นะคะ ถูกใจกด Subscribe ติดตามช่องของพี่อุ๊กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย